ธุรกิจที่สร้างกฎระเบียบขึ้นมาอย่างถูกต้อง และรักษาระเบียบนั้นมาโดยตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลง ธุรกิจที่ก้าวไกลไปทั่วโลกด้วยหลักการทำธุรกิจที่ซื่อตรง ธุรกิจที่มีความสุขกับการเติบโตร่วมกัน และการแบ่งปันให้กับคนรอบข้าง เราคืออะโทมี่ อะโทมี่เริ่มก่อตั้งในปี 2009 และเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในปี 2022 อะโทมี่ทำยอดขายทั่วโลกกว่า 66,000 ล้านบาท รวมจำนวนสมาชิกทั่วโลกมากถึง 16 ล้านคน เป้าหมายอันดับหนึ่งของเราคือการมุ่งหวังที่จะสร้างความสำเร็จให้ลูกค้ามากกว่าแค่การสร้างความประทับใจ และความพยายามนั้นก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง อะโทมี่ที่เราไว้วางใจ เราเสนอสินค้าคุณภาพดีในราคาที่เหมาะสม และจุดแข็งของอะโทมี่อยู่ที่ระบบการกระจายสินค้า การกระจายสินค้าที่มีคุณภาพชั้นเยี่ยมในราคาย่อมเยา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบิวตี้ของใช้ภายในบ้าน อาหารสินค้าแฟชั่น รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า เรายังคงรักษามาตรฐานมาตั้งแต่วันที่เราเริ่มก่อตั้งจนถึงทุกวันนี้ เฮโมฮิมทำยอดขายได้ถึง 60,000 ล้านบาท และขึ้นเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งในหมวดผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นอกจากนี้ยังได้รับสิทธิบัตรจาก 21 ประเทศ ถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และเรายังมีสินค้ายอดฮิตอย่าง Absolute Cell Active Skincare ที่ตั้งแต่เปิดตัวก็ทำยอดขายได้มากกว่า 3,000 ล้านบาทในทุกๆปี อีกทั้งยังได้รับการยินยอมด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ โดยได้รับรางวัลพระเจ้าเซจงปี 2021 ในวงการเครื่องสำอาง รวมไปถึง The Fame Skincare คุณภาพพรีเมียมที่ถูกพัฒนาสูตรใหม่ ด้วยการอัปเกรดทั้งด้านวัตถุดิบและเทคโนโลยี สินค้าที่มีคุณภาพชั้นเยี่ยมในราคาย่อมเยาเหล่านี้ทำให้อะโทมี่ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคเสมอมา อะโทมี่ยึดหลักการบริหารโดยเน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลางในทุกๆด้าน ทำให้เราได้รับการรับรองการบริหารที่เป็นมิตรต่อผู้บริโภคถึง2รอบติดต่อกันเป็นครั้งแรกในวงการ อะโทมี่ขยายเป็นธุรกิจ global เริ่มจากการเปิดสาขาต่างประเทศที่อเมริกาในปี 2010 ตามด้วยเอเชีย อเมริกาใต้ โอเชียเนีย ยุโรป และประเทศอื่นๆ รวม 25 ประเทศ โดยมีสมาชิกทั่วโลกกว่า 16 ล้านคน นอกจากนี้ในปี 2022 Atomy เปิดสาขาต่างประเทศที่บราซิล มองโกเลีย และอุซเบกิสถาน และกำลังเตรียมตัวเปิดสาขาที่เยอรมนีในปี 2023 และประเทศอื่นๆ อีก 20 สาขาภายใน 5 ปีข้างหน้า และเรายังมีกลยุทธ์ GSGS Global Sourcing Global Sales โดยการกระจายสินค้าดีราคาถูกจากทั่วโลก บริษัทบริหารดูแลและสนับสนุนงานสัมมนาโดยตรง ซึ่งเป็นระบบสู่ความสำเร็จที่เป็นพลังการเติบโตของ Atomy โดยเฉพาะ ทำให้ไม่ว่าใครก็สามารถประสบความสำเร็จได้ โดยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถส่วนตัวหรือสายงาน Atomy World Seminar ที่เสนอวิสัยทัศน์ของ Atomy ให้กับสมาชิกทั่วโลก โดยไม่มีข้อจำกัดทางด้านเวลาและสถานที่ โดยการส่งต่อข้อมูลทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ ผ่านระบบออกอากาศที่ล้ำสมัย Entertainment and Media การผสมผสานระหว่างธุรกิจและวัฒนธรรม Atomy เสนอวิสัยทัศน์ของระบบสู่ความสำเร็จระดับ global ด้วยบริการอันหลากหลายเหนือกาลเวลาและสถานที่ เราให้การสนับสนุนสุดความสามารถ ผ่านนโยบายการจ่ายค่าสินค้าด้วยเงินสดทันทีที่ได้รับของภายใน1สัปดาห์ การสนับสนุนเงินทุนไร้ดอกเบี้ย และระบบตรวจสอบคุณภาพสินค้า เพื่อสร้างวัฒนธรรมการเติบโตร่วมกัน และวัฏจักรแห่งคุณงามความดี การแบ่งปันนั้นคือความรับผิดชอบของทุกธุรกิจ เพื่อให้คนในสังคมได้มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทางบริษัท ผู้บริหาร พนักงาน บริษัทคู่ค้า และสมาชิกทุกคนร่วมมือกันทำกิจกรรมแบ่งปัน ช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอ Global ทุกสาขาจะรวมใจเป็นหนึ่ง ไม่ว่าจะทั้งในและต่างประเทศ เราจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือในทุกพื้นที่ เพื่อแบ่งปันรอยยิ้มและสร้างความสุขไปด้วยกัน ธุรกิจที่ยึดมั่นในกฎระเบียบ และสร้างวัฒนธรรมใหม่ในการกระจายสินค้า ธุรกิจที่กำลังก้าวสู่สากล และได้รับความเชื่อถือจากคนทั่วโลก ธุรกิจที่ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่สร้างความประทับใจเท่านั้น แต่เราฝันให้ลูกค้าทุกคนประสบความสำเร็จ ธุรกิจที่ยึดมั่นในจิตวิญญาณ เราคืออะโทมี่ที่ภาคภูมิใจ